สวัสดีชาว BadNessGAMER นะครับ วันนี้ก็อยู่กันที่เกม Infestation Thailand กันเช่นเคยนะจ๊ะ วันนี้เราก็จะมา Review QBZ นะครับ God Q God Zeus QBZ 95 นะจ๊ะ ก็สามารถเปิดได้นะครับที่หน้าเว็บของเกม Infestation เลยนะจ๊ะ เป็นปืนที่เขาบอกว่าโกงแบบโกงแบบโกงเกินอ่ะ เพราะว่ามีอัตราการลั่นกระสุนที่ค่อนข้างโกงมากๆนะครับ แต่ว่าความเทพของปืนนี้ก็จะอยู่ถึงแค่วันที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายนนี้เองนะจ๊ะ นะ ถือว่าอยู่ประมาณเท่าไหร่ สองอาทิตย์นะ รู้สึก วันนี้เราก็อยู่กับพี่โต้คนเดิมนะจ๊ะ
ดีจ้ะ
จ้ะ ก็มา ก็เราเอามาเทียบกับ QBZ ปกตินะครับ อ่ะ เราขอดูปืน ขอดูปืนก่อนแล้วกันมา อ่ะ ตัวปืนนะ เดี๋ยวเดี๋ยวโอเค คือก็มีลายเป็นสายฟ้านะครับ เป็นลายของอ่าซุสนะครับผม หรือว่าเทพเจ้าสายฟ้าซุส ก็อุปกรณ์ก็น่าใส่พวกกล้องอะไรปกติมันก็ QBZ ปกติเลยครับ แต่ว่าความเท่ของปืนมันนี่แบบ อื้อหือ ปลืด ปืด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 นะไหนพี่ลองเลงผมจะดูปืนพี่ นะครับ ก็มี มีลายนะครับ มีลายเป็นสายฟ้ายาวๆ แล้วก็ปืนก็ออกสีคล้ายๆ คล้ายๆของปืนล็อกกี้อ่ะ เออ จำได้สีคล้ายๆกันนะ แต่ว่าน่าจะออกไปทางน้ำตาลเข้มมากกว่า มา แต่วันนี้เราไม่ได้มาแค่ปืนนะเว้ย วันนี้เรามีซุด Thunderbolt ด้วยนะจ๊ะ อ่ะ เราพูดถึงซุด Thunderbolt ก่อนแล้วกันนะครับ แต่ว่าอันนี้รู้สึกจะหายากกว่าใช่ไหม หายากกว่า QBZ นะ เป็นของที่แรร์มากๆ ก็ damage ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับ อารมณ์เดียวกับเคียวครับ แต่ว่าตีจะมีเอฟเฟกต์ครับ นี่เป็นไฟฟ้าอย่างงี้ครับ ไม่ต้อง test ก็ได้มั้งพี่ หนึ่งร้อยห้าสิบ นี่คือโคตรแรงอยู่แล้วนะครับ ก็อ่ะ test หน่อย อ่ะ test แค่เอาโล่ธรรมดาธรรมดาตีก็ได้ครับ เพราะว่ามัน มัน test ยากอะนะอันนี้ นี่ครับสองทีระเบิด อ่ะ พี่ลองตีครับ ผมจะดูเอฟเฟกต์ อ่ะ ลองตี ถือตีครับ อ่ะครับ นี่คือเอฟเฟกต์นะครับ ตอนตี นี่ผมก็ปรับ ultra นะ เอาเอาเอฟเฟกต์หายไปไหนวะ What the fuck หรือ หรือผมเห็นคนเดียววะ หรือพี่เห็นคนเดียวปะไหนพี่ลอง ลองตีดิ
ไม่พี่ก็เห็นกองกล้องนะ
อ่ะเดี๋ยวพี่ลองตีเรื่อยๆดิ นี่ครับ ก็เป็นเอฟเฟกต์สายฟ้า <laughs> คือตีสักพักแล้วมันก็หาย โอเค
มาแป๊บๆอ่ะ
เออ ประมาณนั้นนะครับ ขี้เอามาพี่ เอามา เออ โอเค มา เรามาถึงพระเอกของงานนะครับ นั่นก็คือปืนนี้ครับ เป็นปืนที่ทุกคนโกง กลัว ไม่ได้โกงดิ ก็เอา forward grip มาด้วยครับ พรีเมียม forward grip นะ สำหรับใครที่ซื้อ พรีเมียม นะ รู้สึกจะได้นะครับ ก็รู้สึกว่า นะ ไหนๆก็พูดแล้ว พูดถึง forward grip premium ด้วย เป็น forward grip ที่จะลด ลดเปอร์เซ็นต์ได้น้อยมาก คือพังยากครับ มา ไหนๆเราพูดเราขอ เอ่อ Review เอา QBZ ธรรมดาก่อนแล้วกันนะจ๊ะ มา ก็วางโล่ไว้สามอันนะฮะ ปึ๊บ แล้วก็โล่สี อ่ะ โอเค QBZ ธรรมดานะ วางไว้ก่อน ก็อัดการยิงอะไรก็การลั่นกระสุนอะไรผมว่าเกาะกลุ่มอะไรก็คล้ายๆเหมือนเดิมนะ แต่มันอยู่ที่การลั่นกระสุนอ่ะโอเคเราอยู่ที่โล่แรกนะครับ ยิงครับ ประมาณสิบนัดครับ อ่ะต่อไปก็โล่ reload ไปปึ๊บ สิบนัดละ สิบสี่นัดครับ ประมาณนี้ โอ้อันนี้ก็เกือบสี่สิบนะครับ เมื่อกี้ไม่ได้นับด้วย ก็ผมว่าความแรงอาจจะใกล้เคียงกันนะ แต่ว่าอ่ะเรามาดู การลั่นกระสุนครับ ผมว่าการลั่นกระสุนนี่เป็นอะไรที่ค่อนข้างแตกต่างมาก อ่ะ ดูนะ อ่ะตอนนี้เป็น QBZ God นะครับ สุดสุดสุดมา ดูนะครับ กดค้างนะ นี่ครับ แป๊บเดียวออกมาห้านัดแล้ว อ่ะแปดนัดนะฮะ อ่ะ reload ปึ๊บ สิบสี่นัดครับ สังเกตได้ว่าความเร็วในการลั่นกระสุนจะเร็วมากครับ
แป๊บนึงกล้อง กล้อง
โอเคครับว่า
มีคนล่อทำร้ายกูกล้องครึ่งหลอด
ใครวะ
ดูดิ
ใครเล่าทำร้ายวะพี่
ไม่รู้ใครยิงกูไม่รู้เหลือครึ่งโดนโดนไปครึ่งหลอดเลยเมื่อกี้
ใช่เหรอ ใช่เหรอ
<laughs>
เดี๋ยวผมพิมพ์บอกครับแป๊บนึง ถึงก็ <laughs> ถึงก็ต้องพิมพ์บอกเลยมั้งมีคนยิงเพื่อนเราก็เสียใจ มาเรามาทดสอบครับว่า คือยิงอย่างนี้อาจจะดูความความเร็วอะความเร็วของปืนยากครับมา เราให้ พี่โต้นะครับ ยิง อ่ะยิง QBZ ธรรมดาพี่ อ่าส่วนผมจะยิง ตัว QBZ สายฟ้านะครับ มาเรามาทดสอบกันว่าอะไรจะเร็วกว่ากันมา เดี๋ยวพบเดี๋ยวนับหนึ่งสามแล้วยิงนะพี่ มาหนึ่งสองสาม ผมหมดแล้วครับ นี่ครับ ชัดมากครับ เห็นไหมครับ กระสุนผมหมดแล้ว ผมหมดก่อนประมาณสองวิครับ ถือว่าเป็นปืนที่ ถ้าดอนโดนชาร์จนี่บอกเลยว่าเป็นอะไรที่ค่อนข้างโคตรโกง โกงอ่ะ โกง โกงมากอ่ะ อ่ะ เรามาดูเรื่องระยะ เรื่องตอนใส่ forward grip กับไม่ใส่มากดีกว่า เออ ไหนๆก็ได้ forward grip มาละ อันนี้ก็ตอนไม่ใส่นะครับ ยิงแบบ เอาแบบค้างก่อนเลย นะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็ โอ้โหเก้านัด เก้านัด เดี๋ยว มา เราจะยิงแบบ แบบ คุมเมาส์อ่ะ คุมเมาส์บ้างอ่ะ ก็ดีดนะ ถือว่ากระสุนไม่ได้ค่อย ไม่ได้เจาะ เอ้ย ไม่ได้เกาะกลุ่มเท่าไหร่ นะครับ ก็ อ่ะ ลองใส่ เมื่อกี้ที่เราเห็นนะครับ ก็จะไม่ค่อยเกาะ แต่ถ้าเราลองใส่ดู ก็กระสุนจะค่อนข้างเกาะมากขึ้นนะครับ อ่ะยิงไปหนึ่งร้อยนัดครับ forward grip พังไปเท่าไหร่ ห้าเปอร์เซ็นต์ ครับถือว่า น้อยนะ น้อยไหมพี่ ห้าเปอร์เซ็นต์ นี่ ปกติน่าจะพังมากกว่านี้อันไหนผมลองทดสอบเลย forward grip กัน เมื่อกี้หนึ่งร้อยนัดนะครับ forward grip พังไป ห้าเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าเป็น forward grip ธรรมดา ปึ๊บอ่ะร้อยนัดครับ พังไปหูเหลือ ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ <laughs> ความต่างของ forward grip ครับโหต่างกันมากอ่ะ สุดยอดไปเลยนะครับ ส่วนเซตอื่นๆนะครับก็จะมีอะไรบ้างมีเอ่อล็อกเกอร์นะครับมีโล่นะครับโล่ก็เป็นสีเหลืองๆอะไรก็เป็นเหมือนคล้ายๆกับโคนอสนะครับคือจะความถึกก็จะเท่าโล่สีนะจ๊ะ แล้วก็จะเป็นตู้ล็อกเกอร์ซึ่งผมเปิดแล้วมันไม่ได้นะฮะ <laughs> โอเคครับวันนี้ก็ Review กันคร่าวๆสำหรับปืนนี้นะครับสำหรับใครที่มีก็ รีอ๋อ ทำไมพี่ต้องยิงคนผมผมว่าแม่ง อย่าเลยพี่
ลั่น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 
เดี๋ยวแม่งพรืดเดียวแม่งตาย นะครับผมขอไม่ทดสอบ damage กับคนแล้วกันนะฮะเพราะว่ามัน มันน่าจะแรงพอๆกันนะผมว่า แต่ว่ามันแค่มาแค่ต่างกันเรื่องความเร็วในการลั่นกระสุนครับเพราะเมื่อกี้ผมดูจากการยิงโล่และ damage เท่ากันครับ แต่ว่าการลั่นนี่ต่างกันเยอะ นะครับสำหรับใครที่มีปืนนี้นะครับก็แนะนำให้รีบๆเอามาเล่นนะครับเพราะว่า อีกกี่วันฮะห้าหกวันก็หมดแล้วสี่ห้าวันก็หมดแล้วนะฮะ ก็จะทำให้ปืน QBZ กระบอกนี้เป็นกระบอกปกติแล้วนะจ๊ะ เย้ก็ สำหรับวันนี้ก็จบการ Review คร่าวๆกันไปแค่นี้แล้วกันครับแล้วพบกันใหม่คลิปต่อไปแล้วกันสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อ้าฮ่าฮ่า โคตรรัว อ๋อ